คลิปนี้จะเป็นคลิปสปอย RP M3 แล้วก็สกินปืนอีก 3 สกินประมาณนี้ซีซั่นหน้าจะมาเป็นยังไงบ้าง อ่ะ ไปดูโปรไฟล์กันก่อนเลย โปรไฟล์เหรอ โปรไฟล์ที่มันหลุดออกมาจะเป็นโปรไฟล์รูปมันฝรั่งทอด ถ้าให้เดาน่าจะมาในธีมบอกแบบอาหารน่ะแบบสีสันสดใสสดใสหน่อยออกน่ารักน่ารักพอดูจากรูปโปรไฟล์แล้วก็รูปโปรไฟล์หัวมันจะเป็นกล่องเฟรนช์ฟรายดูจากลายลำตัวแล้วก็น่าจะเป็นกล่องอะไรเติมเล็กๆน้อยๆประมาณนี้แหละ MT นะก็น่ารักดีก็น่าจะต้องเสียตังค์กับ MT อีกแล้ว คือมีทั้งหมด 50 เวลเหมือนเดิมนะ แล้วก็จะมี M4 อีก M4 ไม่ใช่ปืนนะ M4 เป็น RP M4 โอเค โอเค ต่อไปจะเป็นกรอบรูป กรอบโปรไฟล์ เมื่อกี้เป็นโปรไฟล์ นี่เป็นกรอบโปรไฟล์ กรอบโปรไฟล์จัดว่าสวยมากๆ ไม่ล้ำดีน่ารักสดใสเฟรชชี่สดชื่นอะไรเงี้ย มาต่อไปดูปืนกันดีกว่า ปืนอัพที่จะมาทั้งหมด 3 กระบอกนะ อันหนึ่งเลยจะเป็น QBC หรือ QBZ นี่จะเป็นปืนทั้งหมด 5 เวลนะ มีทั้งหมด 5 เวล เป็นปืนอัพราคาถูก หรือเอาไว้หาท้ายนั่นแหละ ก็คือปืนนี้ก็สายมากๆเลยนะ แต่ว่ามันก็ยิงมันดีนะใน Sanhok ฟีดคิวก็มันจะเหมือนกับปืนปืนหนึ่งอะจำไม่ได้ว่าเหมือนปืนอะไร เหมือนไอ้นี่ เหมือน M16 M16 ราคาประหยัดที่มันมาก่อนนั้นเนี่ย ที่ผมได้สปอยไปแล้วแหละ โอเค ก็จะประมาณนี้แหละ ไม่น่าจะสวยเท่าไหร่หรอกนะ เพราะมันเป็นสกินแค่อัพถึงเวล6เอง เวล5ดิ เอ้ย มันอัพถึงเวลอะไรวะ เอ้ยจำไม่ได้แล้ว เฮ้ย มาดูสกินอัพถึงเวล7ดีกว่า นี่สกินต่อไปก็จะเป็น M762 M762 นี้สวยแต่ไม่เท่าสกินที่ผมเติมไปนะ อยากรู้ว่าสกินที่ผมเติมไปอะไรก็ให้ไปย้อนดูเอง แต่ว่าก็สวยอยู่มันสดชื่นสดชื่นสีสันสดแสงนะพูดไม่ชัดละน่าจะออกมาแนวแบบใช้ได้อยู่นะ ก็ไม่ได้แย่หรอกสำหรับใครที่ยังไม่มี M7 ก็นี่ได้เวลาแล้ว มันก็มาบ่อยอยู่นะ M7 คือเพิ่งมาก่อนวันนี้ก็คือ M7 ครบรอบ 3 ปี เพิ่งมาเองแล้วก็ใหม่เนี่ยจะว่ามาถี่จริงๆ โอเค ต่อไปไปดูไฮไลท์ที่คิดว่าทุกคนน่าจะเติมเลยแหละ หรือหลายๆคนที่เพิ่งเล่นมาไม่นานแล้ว ยังไม่มีสกิน M4 ใช้ และแถมยังมีปืนที่มันได้ทุกระยะด้วยใช่ไหม ใกล้กลางไกล และยังไม่มีสกินมาใหม่ที แล้วก็เพิ่งเล่นไง เราเพิ่งเล่นแล้วเราไม่ได้ซื้อเดียนอื่นมาเล่นไง น้ำแข็งก็สุ่มไม่ได้ อันนี้พูดถึงใคร พูดถึงตัวกูเองนะครับ ก็ยังไม่ได้สักทีเลย สุ่มหมดไปหลายกล่องก็ไม่เคยได้ สะสมเท่าไหร่ก็ไม่เคยได้ คือพอเห็นสปอยนี้ปุ๊บเลิกหวังละ จะไม่เอาอันนี้แทนละ ถ้าถามว่ามันเทียบกับสกิน M4 ที่ผ่านมาหรือไดโนเสาร์หรือว่าน้ำแข็ง มันก็ไม่สวยเท่าไดโนเสาร์นะ จะว่าไม่สวยก็ไม่ใช่สิ คือแบบไดโนเสาร์มันดูเข้มดีมันมองเห็นง่ายเวลาขึ้นฟีคิว แต่อันนี้มันจะออกแนวแบบสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมใสๆ มันดู เฟรชชี่คือใสๆดี ก็อีกแนวหนึ่งอะนะ ก็ดีกว่าไม่มีปะแต่อาจจะเป็นลวดลายปืนอาจจะสวยก็ได้ ลวดลายปืนผมเดาน่าจะออกมาแนวแบบสีฟ้าๆสดใสอ่ะ ก็พอดีเลย สกินปืนส่วนใหญ่ผมก็จะพกแนวสดใสสดใสพอดี เรียกว่าเข้ากันได้อยู่ สำหรับใครที่ยังไม่มีก็ต้องจัดแล้วล่ะ มันน่าจะมาใน RP 3 หรือ RP 4 ประมาณนี้แหละ ก็เก็บตังค์รอได้อยู่นะ จะเอาแค่ปืนไว้ก่อนก็ได้ อย่างนั้นก็เก็บตังค์เอาปืนไว้ก่อน ส่วนฟีดคิวหรือเวล7อะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีใช่ป่ะ โอเค ก็จะประมาณนี้แหละ ปืนมาทั้งหมด3 skin กดตัวไปก่อน บ๊ายบาย ง่ายไหมบอกลาไปละ
ฉันเข้าไป